เด็กๆ คะ คุณครูก็มีปริศนาคำทาย พยัญชนะตัวที่สามมาทายเด็กๆกันด้วยค่ะ เรามาฟังปริศนากันเลย ฉันคือใคร ตัวใหญ่คล่องแคล่ว หน้าคล้ายกับแมว แววตาน่ากลัว ฉันคือใคร ตัวใหญ่คล่องแคล่ว หน้าคล้ายกับแมว แววตาน่ากลัว เด็กๆ ลองทายดูนะคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ พยัญชนะ สอเสือนั่นเอง ตบมือให้คนที่ตอบถูกด้วยค่ะ เสือนะคะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะคะ สอเสือหน้ามองท่าพยองเก่งกล้า ยามเสือวิ่งมา น่ากลัวจริงเอ่ย เสือเป็นสัตว์ป่ามีนิสัยดุร้ายนะคะ เราไม่นิยมนำเสือมาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ เด็กๆ เสือก็ต้องอยู่ที่ไหนเอ่ย บ้านของเสือก็ต้องอยู่ในป่าเก่งมากๆค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะสอเสือนะคะ การแจกลูกและสะกดคำพยัญชนะสอเสือผสมกับสระเดี่ยว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เราก็รู้จักพยัญชนะสอเสือกันไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาฝึกการแจกลูกและการสะกดคำพยัญชนะสอเสือผสมกับสระเดี่ยว ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านกันเลยค่ะ คำว่าสะ การแจกลูกมาจากสอเสือผสมกับสระอะ การสะกดคำสออะ สะ คำว่าสา การแจกลูกมาจากสอเสือผสมกับสระอา การสะกดคำสออา สา คำว่าสิ การแจกลูกมาจากสอเสือผสมกับสระอิ การสะกดคำสออิ สิ คำว่าสี การแจกลูกมาจากสอเสือผสมกับสระอี การสะกดคำ สอ อี สี คำว่าสึ การแจกลูกมาจากสอเสือผสมกับสระอึ การสะกดคำ สอ อึ สึ คำว่าสือ การแจกลูกมาจากสอเสือผสมกับสระอือ การสะกดคำ สอ อือ สือ คำว่าสุ การแจกลูกมาจากสอเสือผสมกับสระอุ การสะกดคำ สอ อุ สุ คำว่าสู การแจกลูกมาจากสอเสือผสมกับสระอู การสะกดคำ สอ อู สู เด็กๆ คะ เรามาอ่านทบทวนหนังสือกันบ้างนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ การอ่านคำสถาบันวิจัยอนุบาลสองเล่มที่หนึ่งค่ะ เปิดไปที่หน้า สิบห้า นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เปิดหน้าที่ สิบห้า เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาฝึกอ่านคำพยัญชนะ ถอถุงลอลิงสอเสือ ผสมกับสระเดี่ยวกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลย เราจะอ่านในกรอบสีแดงก่อนนะคะ พยัญชนะถอถุงผสมกับสระเดี่ยว คุณครูจะอ่านให้เด็กฟังก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยค่ะ ทะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู ต่อไปให้เด็กๆว่าเองห้าครั้งค่ะ หนึ่ง ทะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู สอง ทะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู สาม ทะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู สี่ ทะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู ห้า ทะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู เก่งมากค่ะ ต่อไปไปดูพยัญชนะลอลิงผสมกับสระเดี่ยวกันบ้างค่ะ คุณครูจะอ่านให้เด็กฟังก่อนนะคะ ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู ต่อไปเด็กๆว่าเองห้าครั้งค่ะ หนึ่ง ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู สอง ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู สาม ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู สี่ ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู ห้า ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู เก่งมากค่ะ ต่อไปไปอ่านพยัญชนะสอเสือผสมกับสระเดี่ยวกันบ้างค่ะ สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู ต่อไปให้เด็กว่าเองห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู สอง สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู สาม สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู สี่ สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู ห้า สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนอ่านพยัญชนะ ถอถุง ลอลิง สอเสือผสมกับสระเดี่ยวกันด้วยนะคะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องทบทวนบ่อยๆค่ะ เด็กๆ คะ เราก็ฝึกอ่านคำสถาบันวิจัยกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูก็มีแบบฝึกเขียนคำภาษาไทยมาให้เด็กๆได้ฝึกเขียนกันด้วยค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกเขียนภาษาไทยอนุบาลสองนะคะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เด็กๆ เปิดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูคำกันเลยค่ะ ว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนพยัญชนะตัวอะไรนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนพยัญชนะถอถุงนะคะ ผสมกับสระเดี่ยว มีคำว่า ถะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู ด้านล่างนะคะจะเป็นพยัญชนะถอถุง ผสมกับสระเดี่ยวนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนพยัญชนะถอถุงผสมกับสระเดี่ยวตามรอยประนะคะ ตรงนี้นะคะ เด็กๆคะก็เป็นพยัญชนะลอลิงผสมกับสระเดี่ยวนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะลอลิงผสมกับสระเดี่ยวตามรอยประค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลย ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู เรามาดูอีกคำหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพยัญชนะสอเสือผสมกับสระเดี่ยวค่ะ มีคำว่า สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู คุณครูจะให้เด็กๆเขียนพยัญชนะสอเสือผสมกับสระเดี่ยวตามรอยประนะคะ แล้วคุณครูก็มีจุดให้เด็กๆได้ฝึกเขียนพยัญชนะสอเสือผสมกับสระเดี่ยวโดยไม่มีรอยประแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแบบฝึกหัดแล้ว คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้ นำพยัญชนะหัวล่างเข้าใน คือพยัญชนะถอถุงลอลิงสอเสือผสมกับสระเดี่ยว การแจกลูกและการสะกดคำของพยัญชนะถอถุงลอลิงสอเสือผสมกับสระเดี่ยว คำที่อ่านจากพยัญชนะถอถุงลอลิงสอเสือผสมกับสระเดี่ยวคือ ถะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู คำถามหลังสอนนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังคำถามกันเลย พยัญชนะหัวล่างเข้าในที่นำมาผสมกับสระเดี่ยว คือพยัญชนะอะไรบ้างคะ ติ๊กตัก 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 เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะเด็กๆ พยัญชนะถอถุง ลอลิง สอเสือค่ะ มีคนตอบถูกไหมเอ่ย มีคนตอบถูกด้วยค่ะ ตบมือตัวเองดังๆเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต่อไปพยัญชนะถอถุง ลอลิง สอเสือ ผสมกับสระเดี่ยว ได้แก่คำว่าอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตัก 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 จะเป็นคำอะไรบ้างนะ เด็กๆ ลองทายดูนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ได้คำว่า ทะ ถา ทิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู ต่อไปค่ะ ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู คำสุดท้ายค่ะ สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู เก่งมากๆเลยค่ะ มีคนตอบถูกด้วยนะคะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งเด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยค่ะ ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูประจำวิชาด้วยนะคะ เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อความที่คุณครูแสดงความคิดเห็นให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ